เชื่อว่าหลายคนยังคงติดตามและเฝ้ารอฟังอาการอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งอยากจะเห็นตัวเป็นๆของพระเอกหนุ่มชื่อดังเอสกันตพงศ์บำรุงรักษ์หลังเจ้าตัววูบหมดสติกลางอีเวนต์ใหญ่ของช่องต้นสังกัดแล้วมีอาการที่น่าเป็นห่วง ต้องพักรักษาตัวกับแพทย์ที่โรงพยาบาลอย่างใกล้ชิดนานนับเดือน ต่อมาคิตตี้คริสติน่าภรรยาสาวพร้อมกับคุณแม่ของหนุ่มเอสกันตพงศ์และทีมแพทย์ที่ทำการรักษาร่วมกันแถลงถึงอาการป่วยของพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์ซึ่งแพทย์ที่ทำการรักษาพระเอกหนุ่มเผยว่าอาการคนไข้อยู่กับการฟื้นตัวของคนไข้ ตอนนี้คนไข้ตื่นและรับรู้ภาวะง่ายๆได้ จากประวัติของคุณเอสนั้นพบหยุดหายใจ 20 นาทีขึ้นไป การกลับมาได้ขนาดนี้ถือว่าน่าพอใจเป็นอย่างมาก ตอนนี้ยังต้องติดตามประเมินอย่างต่อเนื่อง โดยเอสรับรู้และรู้ตัวทุกอย่าง หลังจากที่เอสฟื้นขึ้นมาเขามีความสับสนและคิดว่าตัวเองยังอยู่ในงาน คิดว่านี่คือปาฏิหาริย์สำหรับคนไข้หรือว่าผู้ป่วยภาวะหัวใจหยุดเต้น ต่อจากนี้ถือว่าเป็นกำไร ตอนที่เอสตื่นขึ้นมาวันแรกยังจำภรรยาไม่ได้ แต่ตอนนี้จำได้แล้ว ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมช่วยเหลือเอสทั้งโรงพยาบาลตำรวจ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาทั้งสื่อมวลชนและแฟนคลับ และขอโทษที่ไม่ได้อัปเดตข้อมูลได้ตลอดเวลา ขอบคุณทุกความเข้าใจ หวังว่าจะ happy ending สำหรับเรื่องนี้ และจะพยายามอัปเดตข้อมูลให้ไวที่สุดเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม และล่าสุดคิตตี้คริสติน่าภรรยาของหนุ่มเอสกันตพงศ์บำรุงรักษ์ก็ได้มาเปิดใจในรายการเที่ยงบันเทิงสดทางช่อง 7 SD เมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยระบุว่าความรู้สึกตอนนี้ดีขึ้น เพราะเอสอาการดีขึ้นพ้นจากช่วงวิกฤตแล้ว ความกังวลลดน้อยลง แต่สำหรับสุขภาพของเอสขณะนี้ แม้จะค่อยๆดีขึ้น แต่ก็ยังมีข่าวร้าย ที่ยังกังวลคือหัวใจยังมีอาการอักเสบอยู่ และสภาพร่างกายภายนอกก็ยังต้องทำกายภาพ คิตตี้เล่าได้ว่าวันแรกที่เอสได้สติขณะนั้นยังใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ทำให้เอสยังพูดไม่ได้ แต่ก็มีความพยายามที่จะพูด และหลังจากนั้น 2-3 วันต่อมา แพทย์ก็มีการถอดท่อช่วยหายใจออก และเอสพยายามที่จะพูด โดยประติดประต่อเป็นคำเป็นประโยค และสิ่งที่พูดออกมาลักษณะเหมือนกับว่าเอสกันตพงศ์ยังสับสน ซึ่งขณะนั้นเอสคิดว่าเอสยังทำงานอยู่ และสอบถามว่าขณะนี้ถ่ายทำอยู่ฉากไหน เสื้อผ้าที่ใส่ต้องใส่เป็นเสื้อผ้าอะไร ซึ่งคิตตี้เองก็เข้าใจ เพราะว่าที่ผ่านมาเอสทุ่มเทกับงานและก็รักงานของเขาเป็นอย่างมาก ตนก็หวังว่าเอสจะได้กลับมาบนหน้าจอให้คุณผู้ชมได้ติดตามอีกครั้ง แต่ยังคงต้องใช้เวลารอให้ร่างกายพร้อมที่สุด หลังจากนี้คริสตี้ก็ยังคงกังวลเรื่องของสุขภาพของเอส หากกลับมาทำงานอยากจะให้พักผ่อนบ้าง เพราะความทุ่มเทการทำงานเต็ม 100% หลังจากที่เอสได้สติน้องวาเลนติน่าลูกสาววัยประมาณ 3 ขวบได้พูดคุยกับคุณพ่อ ซึ่งน้องวาเลนติน่าเข้าใจและก็รู้ว่าพ่อมีอาการป่วย จึงเล่นกับพ่อและจำลองว่าตัวเองเป็นคุณหมอเป็นนางพยาบาล ขณะนั้นเอสก็ยังคงสับสนกับสถานการณ์หลังจากฟื้นขึ้นมา แต่เอสก็ยังจำได้ว่ารักเด็กผู้หญิงคนนี้มาก สำหรับข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าเอสกันตพงศ์ฟื้นขึ้นมา แล้วพูดได้แต่ภาษาอังกฤษจำภาษาไทยไม่ได้นั้น คิตตี้ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง เพราะขณะที่เอสฟื้นขึ้นมา ลักษณะเหมือนกับว่ากำลังเรียบเรียงคำพูด เรียบเรียงประโยคที่จะพูด สำหรับคอมเมนต์กำลังใจที่แฟนคลับส่งมาให้ทั้งคิตตี้และเอสกันตพงศ์ขอบคุณที่ส่งกำลังใจมาให้ ซึ่งเอสรับรู้ทุกอย่าง
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ